แกฉันว่านางงามมิสแกรนด์สระบุรีคนนี้แอบชอบฉันชัวร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆและน่าจะเป็น stalker ฉันด้วยน่าจะสืบเรื่องฉันมาพอสมควรแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเฮ้ยนางมา collab ด้วยเฉยๆ แต่หลังจากที่ฉันประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด ฉันเจอหลักฐานบางอย่าง นางอาจจะเตรียมตัวมาอย่างดี แต่มัน defective พี่เลยจับได้ เริ่มตั้งแต่นางแอบชอบเสี่ยอีฟและนางรู้ว่าเสี่ยอีฟรักอิงฟ้าวราหะหมดหัวใจ
พี่จะไม่นอกใจพี่ฟ้าเป็นรอบที่สี่อันนี้พูดจริงๆ
นางเลยคิดว่าจะทำการแทรกซึมเข้ามายังไงดี ก็เลยจงใจไปแอลพี่ฟ้าออกสื่อจนเขาเข้ามาในสายตาพี่ หลังจากนั้นก็จงใจหว่านเสน่ห์ให้พี่หลงเสน่ห์นาง
เสียอีฟเหมือนฝันไปเลย
แต่ดีมแปลว่าความฝันนะ
แล้วนี่ฝันอยู่หรือเปล่า
เอ้าก็ต้องลองดูไหม ต้องลองดูนะ
ลำดับถัดมานางก็แค่จัดฉากให้เหมือนว่าเรามีอะไรที่ชอบเหมือนกัน
นี่เห็นรู้ไหมพี่จะทักอยู่ว่าหนูมีเหมือนพี่เดะเลยพี่ก็มี
จริงเหรอเอ้าทำไมใส่ไม้ใส่รีเทนเนอร์เหมือนกันเลยอะ
อ่าฮะ
เราเรียนเอกแสดงไงเราต้องมีแบบฉากอยู่ในหัว
พี่ว่า
แต่บางทีมันก็เป็นความรู้สึกจริงนะ
เดี๋ยว พี่รู้แล้วว่าแผนหนูจริงๆคืออะไรแผนหนูอะคือพอตอนมาไลฟ์พี่ก็ไม่สามารถไปแอลคนอื่นได้ละ
โอ้เราก็ต้องมีบ้าง คนของเราเราก็ห่วงป่ะ
งั้นถ้าอย่างนี้แสดงว่าหนูมีใจพี่นิดๆแหละนี่มันต้องมีนิดๆแหละจริงๆ
พี่อยากรู้ว่าเราว่ากี่เปอร์เซ็นต์พี่มาหาหนูดิเขาบอกว่าคนเรามันจะรู้ต่อเมื่อว่าเรามาจ้องตากันจริงๆนะ
โอ๊ยที่พี่บอกหนูไปไงว่าเดี๋ยวพี่จะไปดูรอบชุดว่ายน้ำ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยว
ต้องมาให้ได้นะ
จากเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ฉันกลัวมาก ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันจะไปสืบต่อที่รอบชุดว่ายน้ำสระบุรี ใครเจอกันก็ทักทายได้ พี่ฟ้าพิมพ์ไปเจอพี่ที่งานเหอะ พิมพ์ไม่ได้จะไปเจอน้อง หยุดเลย ทุกคนหยุดคิดหยุดแซวอ่ะสับวันนี้
Defective.